ฮัลโหล ฮัลโหล วันนี้มีอะไรมาให้ดูนะคะ group detail นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของคนนี้นะคะ คือสืบเนื่องมาจากมีคนส่งข้อความมาหาแพท ให้แพทเล่นจัดการยายคนนี้ ส่งรูปมาว่ายายเนี่ยนะ ผัวเขามีเมียน้อยนะ อย่างนั้นอย่างนี้ ไอเด็กคนนั้นนะ ผู้ชายคนนั้นนะไม่กล้าโพสต์ ส่งมาให้แพทหลังบ้าน แพทเองแพทก็ไม่ได้โพสต์ แพทเอามาให้พวกพี่ๆเขาดู พี่แอนเป็นคนโพสต์ออกไป แล้วแพทก็เลยแชร์มา แต่ยายคนนี้นะคะ เขาบอกว่าแพทเป็นคนโพสต์ขึ้นมา แพทเป็นผู้ต้องหานะคะ แต่ก่อนที่เขาจะทำนะคะ เขาได้มาขู่เอาไว้ใน inbox นี่นะคะ เป็นประธานรุ่นคณะนิติศาสตร์เนี่ยนะคะ ว่ามันมีความหมายแค่ไหน แล้วเขาก็เผอิญว่าข่าวเนี่ย เรื่องนี้มันรั่วไหลออกมาจากห้อง ชื่อห้องไร้สาระนะคะ มีสมาชิกในห้องเนี่ยหลายคน ก็เนี่ยนะคะ มีคนนี้ ก็มีนี่ อันนี้เป็นอวตารมั่ง ชื่อจริงมั่งนะคะ แล้วก็ชื่อคนตายมั่งที่พวกมันเอาเฟซ พวกจังไรพวกนี้เอาเฟซเข้ามานะคะ อ่ะ นี่นะคะ ยายคนนี้ ยายคนนี้ มีเรื่องอยู่ในบันทึกข้อความที่สน.ภูตาหลวงแล้ว แล้วก็อีกหลายๆคนนะคะ มาดูกัน หลายอย่างเยอะมาก ยายคนนี้เขาบอกว่าคนที่เขาฟ้องนะแพทนะคะ เรื่องคดีหมิ่นประมาท สร้างสถานการณ์ขึ้นมา โดยให้คนส่งข้อความมาหาแพท แต่แพทไม่ได้โพสต์ แพทเป็นคนแชร์ แพทก็มีความผิดส่วนหนึ่งที่แพทเป็นคนแชร์ แต่ในเมื่อแพทไม่ได้โพสต์ เขามาใส่ความ ไปแจ้งความเท็จอะค่ะ ว่าแพทเป็นคนโพสต์เอง แล้วก็เขาไม่ได้บอกตำรวจนะคะ ว่าเขาส่งข้อมูลให้แพทเอง งงเหมือนกัน นี่ บอกว่าการฟ้องคดีของแพทนะคะ ไม่ได้มีผลกับชีวิตประจำวันเขาค่ะ เพราะรายได้เขาเหลือกินเหลือใช้ แต่แค่เรียนกฎหมาย เอามาทำเหมือนพวก 18 มงกุฎนะคะ เอามาสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นนะคะ ไม่อยากจะพูดอะไรมากเดี๋ยวรูปคดีแพทจะเสีย แต่นี่นะคะไอ้คนนี้นะคะ คือคนเดียวกันกับ ที่แพทเอาให้ดูว่าที่คนที่ฟ้องแพทนะคะ ตอนนี้ใช้อวตารอยู่3 account นะคะทำมาอวยตัวเองค่ะ ทีมป้ามดนะคะ การชมวงซาร่าทาดี้นะคะ โอ้โห เยอะแยะนะคะ นี่นะ นี่ก็ทีมเขาอะค่ะ เอามาหมดนะคะ ยกมาหมด ยกขโยง นี่นะคะ สนุกสนานนี่นะคะ บอกว่าไม่ได้เคยรู้รายละเอียดแพทเลย มีเรื่องข่าวเรื่องทะเบียนราษฎร์แพทหลุดออกมาหน้า Facebook นะคะ เอามาด่าประจานด่าว่าพ่อแพทเป็นแมงดาแม่แพทเป็นกะหรี่นะคะ แล้วอีนี่นะคะ มันบอกมันไม่รู้เรื่องเลย แต่มันมีข้อมูลแพท มันเอามาส่งให้แพทหลังไมค์ด้วยนะคะ แพทก็เลยบอกว่าอย่ามาทำเป็นตาบอดด่าพ่อแพทด่าลูกแพท ไม่เกี่ยวอะไรกันเลยมันมาด่าเขานะฮะพ่อแม่น่ะทะเลาะกับแพททำไมไม่มาด่าแพททำไมไปด่าพ่อด่าแม่แพทด่าลูกแพทแพทก็ไม่เข้าใจ นี่ก็กำลังวางแผนกันนะคะ ว่าจะจัดการคนนั้นคนนี้ยังไงดี สร้างหลักฐานปลอมสร้างหลักฐานเท็จนะคะ เยอะแยะมาก นี่ แล้วนี่นะคะ มีรูปกำลังเดินทางไปแจ้งความนะคะ แจ้งความแล้วก็มีพยานเท็จ อีพยานเท็จเนี่ยค่ะ สนุกสนานพอดีว่าแพทมีเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มเนี้ยในห้องเนี้ยนะคะ ห้องไร้สาระเนี่ยค่ะ เขาคิดว่ามันไม่สมควรที่จะทำแบบนี้เขารับไม่ได้ เขาเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดศีลธรรมผิดจรรยาบรรณมากๆคือเหมือนกับคนชั่วที่ทำกันนะ เขาก็เลยเอาข้อมูล เอา password ให้แพทเข้าไปอ่านดูเองเข้าไปเก็บเองเลยเนี่ยค่ะแพทเลยได้ออกมา นี่นะคะ นี่เขาบอกว่าลูกชายเขาอะบังคับคอมที่ฮ่องกงได้ใช้คอมที่เมืองไทยนะคะเขาจะทำอวตารออกมาเอามาด่าแพทด่าพี่แอนด่าพี่เก๋ เอามาด่าแบบหยาบๆนะคะ แล้วนี่แล้วก็ลูกชายของเขา นี่นะ กำลังจะให้นายพลเอาลูกชายฝากทำงานกระทรวง ICT อุ้ย มีหน้าล่ะ แพทไม่อยากจะเหมารวมนะคะแต่ถ้าเขาเอาคนสันดานแบบนี้เอาคนชั่วๆแบบนี้เอาเข้ามาทำงานของระบบราชการเนี่ย ไม่อยากจะเซด ไปคิดเอาเองนะคะไอ้พวกเล่นเส้นเล่นสายเนี่ย แล้วก็ใช่ว่าคนดีซะที่ไหนล่ะร่วมมือกับแม่มันเนี่ยฮะ โอ้โห รอด่านะคะรอจังหวะคนอื่นมาด่าเพื่อที่จะ จะฟ้องเอาเงินพูดง่ายๆอยากได้เงินอีคนนี้ค่ะ ตอนนี้อยู่ห้องเรียนนะครับ ห้องเรียนที่ไหนช่วยดูกันด้วยนะคะ ดูกันด้วย ถ้าเกิดระดับเสหรือว่าระดับ นายพลผู้พันนะคะจะต้องรู้ว่านี่คือห้องเรียนอะไรมีเพื่อนร่วมคลาสแบบไหนแบบมันหรือเปล่า นี่นะคะข้อความที่มันส่งมาให้แพทหลังบ้าน โอ้โห สร้างสถานการณ์กันเลยจ้ะน้องมึง นี่ก็ นี่ก็สร้างอวตารมาอีกนะ แล้วก็มีอันไหนนะ มีอันไหนนะอยู่ตรงไหนนะ ที่มันบอกว่า ร้อยโท ที่ ทำคดีให้มันน่ะ อยู่คอนโดเดียวกับมันด้วยนะคะ นี่ มันยังบอกว่าถ้าอยากให้ตำรวจทำเรื่องไวให้กลับไปดูตัวอย่างแบบของพี่ เขียนไปก่อนแจ้งความนะคะมีด้วยเหรอวะเกิดมากูเพิ่งเคยได้ยินเนี่ย อีห่า กูเพิ่งเคยได้ยินนะเนี่ยว่าให้เขียนใบแจ้งความได้ตำรวจลอกเนี่ย ว้าย อันนี้ มาตรฐานตำรวจไทยต้องปรับปรุงใหม่แล้วนะคะเนี่ยเพราะมีอีนี่มันแจ้งความได้นะคะไม่มีการตรวจสอบด้วยนะคะกระทรวง ICT ไม่มีการตรวจสอบเลย นี่นะคะ นี่ อีนี่มันบอกว่า อวตารที่เอามาด่าพอศาลถ้าเกิดเราฟ้องนะคะศาลขอชื่อคนที่ลงทะเบียนไปทาง Facebook แห่งประเทศไทย Facebook เขาจะส่งชื่อคนตายที่เราใช้แทนตัวเรา ว้าย ใส่ร้ายคนตาย อีเหี้ยนี่ชั่วสุดๆคิดได้ยังไง โอ้ยตายตายตาย ไอ้เมื่อก่อนที่กูไม่รู้เนี่ยกูก็ด่ากับคนตายสิว่าอีสัตว์ มึงนี่สันดานชั่วเลวมากเลวกันทั้งแก๊งอะค่ะเลวกันทั้งกลุ่มอะค่ะ มีหน้าไอ้คนที่เอาข้อมูลมาให้กูเนี่ยมันถึงรับกันไม่ได้เพราะมีสามัญสำนึกของความเป็นคนอยู่ไง ฮะเกิดมาเป็นคนเนี่ยมึงจะทำดีสักทีทำดีในชีวิตมึงบ้างไม่ได้หรือไงฮะ เนี่ย มีเยอะมาก มีล่อเป้าด้วยนะ เยอะแยะตะแปะขายขวดนะคะเอานี้เอามาแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้ม นี่ ส่วนอีดอกนี่ อีนี่นะคะ จะขับรถมาจากบ้านมันห่างจากบ้านแพท300 ไมล์ เพื่อมันจะมาตบปากแพทรู้สึกว่ามันจะมาที่ร้านอาหารแล้วแล้วคราวนี้อีนี่มันก็โดนตำรวจที่อังกฤษซิลไปแล้วค่ะ ไปอยู่ในที่ของพวกมึงไปขายปลาร้าไป สัตว์ เยอะ เยอะนะคะเยอะมาก เดี๋ยวนี้จะรวบรวมส่งให้ คนที่ จะไปเมืองไทยเร็วๆนี้ถือไปหนึ่งฉบับหนึ่งชุดหนึ่งฉบับ แล้วก็ จะฝากไปให้พ่ออีกหนึ่งฉบับนะคะ เอาไปให้ตำรวจสน.หัวหมาก อ่านเล่นๆเป็นนิยายของแพทเองค่ะ มีเป็นตับมีเป็นปึก ถ้าอยากได้ password บอกนะเดี๋ยวเอาเข้าไปเดี๋ยวเอาให้เลยค่ะตำรวจน่ะ เข้าไปอ่านดูเอง ส่วนทนายก็เดี๋ยวแพทจะให้ password เข้าไปหาดูข้อความเองเลยเพราะแพทไม่ว่าง เรื่องนี้ทำให้แพทเสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะ แพทเป็นพยาบาล ถ้าแพทมีคดีความหรืออะไรยังไงโดยที่มันไม่มีความเป็นธรรมกับแพท คนที่ จะเป็นฝ่ายเสียคือคนที่ฟ้องนะคะแจ้งความเท็จ จัดไปค่ะ จัดไปเลยนะคะ แล้วก็ค่าเสียหายแพทเรียกเป็นเงินปอนด์นะคะแพทไม่ได้เรียกเป็นเงินบาท แพทเสียเวลาที่อังกฤษ แพทมีค่าใช้จ่ายที่อังกฤษ แล้วค่าครองชีพของอังกฤษมันเท่าไหร่ แพทคิดเป็นเงินปอนด์นะคะแพทไม่คิดเป็นเงินบาทค่ะ เนี่ย ไปตรวจสอบทรัพย์สินแล้วไม่ใช่เหรอ ลืมไปเหรอ กูมีบ้านอยู่หลังนึงจำไม่ได้เหรอ <laughs> คิดได้ จัดไปนะคะ งานนี้ เอาลูกชายมาเกี่ยวข้องด้วย สงสารลูกนะลูกกำลังจะมีอนาคตดีๆแต่มาเจอแม่เหี้ยๆลูกชาย คนที่ส่งข้อมูลมาให้ ก็ตามหาไม่เจอหรอกแต่มันมีข้อความของมึง ชัดเจนอยู่ในนี้ ร่วมกันวางแผนนะคะกี่สิบคนที่อยู่ในนี้ โดนหมดนะคะ ในพล เสียดายไม่ได้เอ่ยชื่อ แต่มีนายตำรวจท่านหนึ่งที่มันเอ่ยชื่อ นี่นะคะ ส่งมาให้เพื่อนดูค่ะว่าตัวเองมี power นี่ คุยกับตำรวจว่ายังไงนะ นี่อ่ะ เขามีเส้นสายกัน เงินค่ะ นี่ตำรวจก็ส่งข่าวว่าตอนนี้ มี morning ก่อนนะ Good morning ภูตาหลวงสอบพยานให้แล้วนะครับ อีนี่รีบตอบเลยขอบคุณ ส่งมาเมื่อไหร่พยานคนไหนพ่อหรือผู้ต้องหา กูคงจะบินไปแล้วนะฮะ สอบพ่อพ่อกูไปค่ะ พ่อกูไปยืนยันว่ากูเป็นคนใช้ Facebook จริง พ่อกูไม่ใช่คนโกหกนะคะ แล้วพ่อกูก็กำลังจะเอาคืนพวกมึงค่ะ ที่พวกมึงด่าพ่อกูว่าแมงดา เอาแม่กูเป็นกะหรี่อะค่ะ เตรียมตัวรับให้ดีๆนะคะ พายุของพ่อกูเนี่ย พูดมากแพทพูดมากไปละ เดี๋ยวเสียรูปคดีแค่นี้ก็ เดี๋ยวต้องไปรอปริ้นอีกครึ่งหนึ่งค่ะ เยอะมาก ไปก่อนนะคะ คลิปนี้เอาแค่น้ำจิ้มค่ะ เยอะจริงๆนะเนี่ย เยอะมากๆเลย เอ้ย เยอะมากๆเลย ยิ่งอีสัตว์นี่นะ อีนี่ต้องเจอหลายคดีเนี่ย มันบอกว่าจะเอาแพทไปยืนยันตัวตนของอแมนด้า จ้างมันก็บ่มีทางรู้ อุ้ยซาวแท็ก มึงจ้างใครเนี่ย มึงจ้างกูหรือเปล่าเนี่ย ถ้ามึงจ้างกูเอาเงินมาให้กูด้วยนะ เพราะกูรู้แล้ว อีสัตว์ เนี่ยค่ะ สันดานจังไร เกิดมารูปชั่วตัวดำอ้วนเป็นอึ่งอ่างนะคะ สวยร้อยแอปค่ะอีพวกนี้ โอ้ไม่อยากซูมมาก ไม่รู้บัตรคนตายหรือเปล่าเนี่ย ไปแล้วนะคะ Good night ค่ะ